มึงวันเนี้ยกูพาหวานใจมาด้วยเว้ยแล้วตอนนี้กูอัดคลิปอยู่ว่าจะแกล้งมันใช่ปะแต่ว่ามันไม่รู้หรอกนะว่ากูอัดคลิป
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้ครับ
ตัวเอง
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฟ้า ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะมานี่ เธอชื่ออะไรหรอ
ชื่อเกอร์ครับ
ตัวเองก็ไปคุย
นับ1 ถึง 10ถ้าไม่มาหาเขาเขาจะงอน ก็รีบๆดิ
ก็มาแล้วเนี่ย
ดูมัน
เขางอนตัวเองอยู่อ่ะแล้วตัวเองแทบจะไม่มีสิทธิ์มางอนเขาเลยอ่ะ เมียกู
ถ้าเรายังดีไม่พออ่ะ เธอก็กลับไปหาอีนั่นเถอะ
แล้วเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ16ค่ะ
กู25
มึงมันงอนกูไปดูแล้ว เอาเบากัน เราเธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
โอ้ยังไม่มีครับ
อุ๊ยพอดีเลย
งั้นเขาออกก่อนนะ
ทำไมเหรอครับ
เปล่าไม่มีอะไร
ขอโทษขอโทษจริงๆต้องถาม
เดี๋ยวตัวเองอย่าเพิ่งออกเข้ามาแล้ว
ก็ไปคุยกับมันดิ
ไม่เอาแล้วเขาขอโทษ
ไม่อะ
เขามางอแล้วเนี่ยตัวเองก็หนีเขาอ่ะ
ถ้าตัวเองมาทำคลิปอะเขาไม่เคยว่านะแต่อันนี้ตัวเองมาคุยผู้ชายต่อหน้าเขาอะม้าเขาไม่ชอบ
ป้าเขาขอโทษ
หน้าตาก็เหี้ยยังทำตัวไพร่อีดอกทองอะ
ป้าไปไหนมานี่ก่อน ตัวเองเขาขับรถถอยหลังเลยนะไม่เป็นห่วงเขาหรอกนะเขาแหกโค้งอ่ะ
Sorry, sorry.
ตัวเองเข้ามาแล้ว
ไม่มีคนสนใจวะ
ป้า ไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยมานี่ เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
ไอ้สัตว์กูว่าแล้วมันงอนกูไอ้เหี้ยใครคิดคอนเทนต์วะ
Memory.
มานี่แล้วไปเองมานี่แล้วมานี่
ไม่เอา
บอกว่าให้มานี่ อุ๊ยโอ้ตัวเอง ขยับมานี่แล้ว ขยับมาอีก มอบเร็ว ไม่ใช่มอบ มอบ
อะไรขึ้นเสียงเลยเขาอ่ะเขางอนอยู่นะ
ขยับมานี่แล้ว อีกนิดนึงนะตัวเอง กดท่าหัวใจให้เขาหน่อย อีสัตว์ มึงดูมันขอโทษไง